สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ ตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับหลายๆ ท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิดกันเข้ามานะคะ ให้ ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ลงได้ตั้งแต่ช่วงไหน แล้วเดือนไหนที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะ ค่ะ ท่านหนึ่งค่ะ ท่านส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะ เกิดวันที่ 17 มิถุนายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังคะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา 17 มิถุนายน 2509 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ค่ะ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 นะคะ ซึ่งปีงบประมาณ 2569 จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะ มาเข้าสู่คำถาม 17 มิถุนายน 2509 ค่ะ ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนมิถุนายน 2569 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านสะดวกช่วงไหนท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะ ไม่ควรเกินเดือนมิถุนายน 2569 ค่ะ ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือ บัญชีที่ไม่โดนปิดบัญชีที่ใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดนะคะ บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะค่ะถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรณีที่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จท่านไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาต้องมาแก้ไขปรับปรุงในระบบก็จะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องใช้บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ 17 มิถุนายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนมิถุนายน 2569 เพราะว่าท่านลงไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 17 มิถุนายน 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2569 เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ